วันนี้ก็ จะนำเสนอ ศาลาธรรมสังเวชอีก องค์หนึ่งนะคะ อีกศาลาหนึ่งนะคะ อยู่ถัดมาจากศาลาเมื่อวานนี้ ค่ะ ก็จะใหญ่กว่าศาลา หลังแรกเมื่อวานนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ข้างๆก็จะมี ปลูกต้นไม้เอาไว้ เพื่อความรื่นรม ค่ะ จันผา แล้วก็หมาก นี่หมากฝรั่งค่ะ ไม่ใช่หมากไทย อันนี้ก็ปาล์มหางจิ้งจอก อันนี้ก็เต่ารังค่ะ เต่ารังนี่เขาบอกว่าลูกมัน คันนะคะ คัน แต่ พวกปาล์มพวก ไม้พวกปาล์มเนี่ยค่ะ แกนในเขากินได้อะตรงยอดน่ะ ยอดเหมือนยอดมะพร้าวอะกินได้ค่ะ นี่ปาล์มหางจิ้งจอก นี่หมากฝรั่ง แล้วก็นี่จันผา นี่ก็มะฮอกกานี แล้วก็ เดินรอบศาลา ก็จะมีเสา บริจาคเสาต้นละ 8,000 ก็แล้วแต่ คือทำบุญกับ ศพนะคะ ทำบุญกับศพเนี่ย ทำบุญกับคนตายเนี่ย ได้บุญนะคะ ได้บุญมาก นี่ใช้ได้เป็นทั้งโรงรถทั้งเวลามีแขกเยอะๆก็ตั้งเก้าอี้ <laughs> ตั้งเก้าอี้แล้วก็นั่งฟังสวด ราชรถ ไปไม่กลับ ส่งให้ไปไม่กลับราชรถ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยชมเมรุค่ะ วันนี้ชมศาลากันก่อน ปิดอยู่ไม่ต้องเปิดให้ชมหรอกนะคะ เพราะว่าข้างในก็เหมือนศาลาทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ โล่งๆ แล้วก็ พอเวลามี งานสวดก็ได้ตั้งพิธีตั้ง โต๊ะตั้งเก้าอี้ทำพิธีกัน ค่ะ นี่คือหลังที่ 2 จะกว้างกว่าหลังแรก กว้างกว่ามาก ศรัทธาญาติโยมก็บริจาคเสากันคนละเสาสองเสา น่าชื่นชม ให้ดูซะหน่อย คำห้ามอะไรอีก ห้ามเล่นการพนันทุกชนิดในวัด ห้ามเล่นการพนันทุกชนิดในวัด นี่ค่ะ อันนี้คือศาลาเมื่อวาน ที่เราเดินกันแล้ว นี่ หลังที่ 2 หลังที่ 2 คือ ถัดมาจากหลังเมื่อวานนี้ ค่ะ เป็นอันว่าเราได้ศาลามาสองหลัง นี่เหลืองปรีดียาธรหรือเหลืองอินเดีย เขาก็เริ่มออกดอกแล้ว ใบเขาจะเรียวๆเรียวๆเล็กๆ แต่ริมถนนเอเชียนี่ดอกเยอะเลย นี่ค่ะใบเขาลักษณะใบเป็นจังซี่ เป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็